เห็นแนวกินแลงแล้วครับพี่น้องลาบปลาเพียครับพี่น้องมื้อแลง ตอเกตครับพี่น้อง ลาบเหนียวนะครับพี่น้อง ลาบเหนียวครับพี่น้องกินกับผักกระเดา เข้ากันขนาดนี้นะครับ ปลาเพียครับเป็นปลาโขงครับพี่น้องหากินยากครับช่วงนี้มันล่มบ่ค่อยมีหรอกครับพี่น้อง วิธีคั่วครับพี่น้องคั่วเอาสันนะครับพี่น้องคั่วเอาเนื้อมันออกมาก่อนครับพี่น้องจึงไปซอยครับ เห็นว่าคั่วให้อย่างเดียวที่เหลือจัดการเองเพิ่นว่า นะครับพี่น้องเนี่ย เนื้อปลาก็จะประมาณนี้ครับ โอ้ ลมแห้งครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องแล้วล่ะครับพี่น้องและเป็นโตคือเก่าครับพี่น้องฝีมือ ลอยน้ำได้คือเก่า ซับเลยนะครับพี่น้องกระดูกกระซับเลยเราจะไปต้ม ต้มน้ำซุปครับพี่น้อง ดีครับพี่น้องดีปลาขมแห้งครับพี่น้อง ฟงออกไม่เองเลยครับ ไอ้มักขมก็ใส่ครับลาบปลา ครับพี่น้องใส่ ใส่ปลาครับพี่น้องอู้เฮ็ดเฮ็ดขี่ครับพี่น้องเฮ็ดแจ่วขี่ครับพี่น้องอู้ใส่บักพริกครับพี่น้องกับใส่พื้นท้องครับเฮ็ดเป็นแจ่วนะครับพี่น้อง ปลาหัวครับบาดนี้ เรียบร้อยครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ตัวนี้ก็ซอยแล้วครับพี่น้อง ตัวนี้ซอยแล้วเอาไปตำนะครับพี่น้องลาบเหนียว กระดูกนี่ครับพี่น้องก็ไปต้ม พื้นท้องกับใส่ครับ อูเฮ็ดแจ่วครับพี่น้อง ลาบเหนียวกับแจ่วเพี้ยขี้ปลาครับพี่น้อง สุดเท่านั้นครับพี่น้องปลาเพี้ยแซ่บครับ บอกต่อได้ครับ